105 หลุมแต่ที่เราเอาให้วันนี้เราตัดมาหน่อยนึงเนาะ เราก็ใส่เข้าไปเลย เวลาใส่บางคนจะตบแรงมากไม่ต้องไปตบแรงนะคะ ให้ตบ แค่เบาๆแค่นี้พออันนี้สาธิตเนาะ เราจะไม่เอาเต็มถาด ใคร พกไม้จิ้มฟันมีไหมคะ
มี
อ๋อเริ่มมองแล้ว เราก็จะจับ
ครับช่วงนี้เป็นช่วง
ตรงระหว่างตรงกลางมันนะคะ
ปลูก พืชผักสวนครัวนะครับโดยการสาธิต
ตรงกลางต้น เนาะแล้วก็ถอนออกมาเลย
ปลูก ผักสลัดนะครับผักสลัด
ถอนออกมาเลย แล้วเราก็จะเอาวางไว้ ตรงกลาง เดี๋ยวเราจะทุกคนจะได้ทำค่ะ
วางมือซื้อ
ยังค่ะยังหาไม้จิ้มฟันก่อน ไม้จิ้มฟันอยู่ไหน จะใช้ไม้จิ้มฟันหรือไม้จิ้มลูกชิ้นก็ได้ เวลากดนะคะให้กดตรงปลายราก ปลายรากขาดไม่เป็นไรแต่ต้นหักตายนะคะ
เดินมาทางนี้หน่อยค่ะ
เดี๋ยวเดินเหมือนนางแบบเลยค่ะกดตรงปลายรากอันนี้คือต้นเขาเนาะ ไม่ได้ค่ะตรงต้นไม่ได้ขอให้เป็นแค่ตรงปลายราก
ไปละ
นะคะ
ไปสุดเลยเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึง ให้ชี้ก่อนว่าตรงนี้คือปลายรากเขา ไม่สุดก็ได้ตรงกลางก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
มันว่าหักหรือเปล่า
รากขาดไม่เป็นไรแต่ต้นหักเป็นแน่นอนไม่งอกค่ะอันนี้คือตรงรากเขานะ แล้วเราก็ กดลงไปเลย แล้วเราก็จะตั้งเอง ไม้จิ้มฟันก็ได้แล้วก็เก็บไว้นะคะไม้จิ้มฟันเก็บไว้พอกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปจิ้มฟันตัวเองต่อ นะ อันนี้ง่ายไหมคะ ง่ายเนาะเดี๋ยวเราจะได้ทำแน่นอนทีนี้พอเราทำเสร็จ ที่บ้านทำมานะคะพอเสร็จปุ๊บเรา หมดแล้วเราก็ถอนวางไว้ก่อน วางไว้ให้เต็มทั้ง105หลุมเนี่ยแล้วเราก็มากดทีเดียว แล้วเราก็รดน้ำด้วยบัวรดน้ำ ไม่ต้องไปซื้อแพงค่ะที่ไหนอีกร้าน20 บาท บัวรูใหญ่ใหญ่ ให้ฝอยๆเพราะอะไร ทำไมถึงต้องฝอยคะ
ต้นมัน
ถ้าสมมุติรูใหญ่ รดน้ำลงไปเป็นไงน้ำกระเด็น
น้ำกระเด็น
ต้นกล้าของคุณไม่รู้จะไปไหนฉะนั้นไม่ต้องไปซื้อแพงค่ะ20 บาทเราเป็นคนค่อนข้างมีฐานะเนาะงั้นไปซื้อ20 บาทก็พอเนาะ งั้นก็ลดแล้วก็ไปวางเอาวางไว้ตรงไหนต่อ วางไว้ตรงไหนต่อเมื่อกี้ได้ยินพี่เขาบอกป๊อกกี้ได้ไหมได้ถ้าทำถาดเดียวนะแต่ถ้าทำเป็น10 20 ถาดพี่ มือพี่ล็อกแน่นอน นะคะ งั้นพี่ล็อกแน่นอนนะฉะนั้นดูด้วยว่าเราทำขนาดไหนเนาะใส่ป๊อกกี้ก็ใส่ได้ ถ้าเราทำไม่เยอะแต่อย่างที่บ้านที่หนูทำทีละ10 ถาดไม่ไหวค่ะเนาะฉะนั้นพอเราเพาะกล้าอย่างนี้เอาไว้กี่วันล่ะ สงสัยไหมเนี่ย เราเพาะในนี้กี่วัน
3 วัน
2 ถึง 3 วัน ให้อยู่ในถาดอีกสมมติอันนี้3วันให้อยู่ในถาด17วันค่ะ
17
17วันรวมทั้งสองอันนี้เป็น20วัน รวมเป็น20วัน ค่ะ
ลงแล้วก็มี
ใส่กล่อง เพาะกล้า เพาะกล้าในกล่อง2 ถึง 3 วัน ใส่ถาดหลุม ใส่ถาดหลุมกี่วันนะคะ
17
17 วัน ถ้าเป็นฤดูหนาว ที่บ้านจะเป็นโรงเรือนที่มุงหลังคาพลาสติก จะได้แสงแดดตลอดแต่ถ้าหน้าหนาวไม่มีฝนเนาะ เราสามารถวางไว้ได้เลย17 วัน แล้วก็เอาไปปลูกในแปลง ปลูกในแปลงอีก30ไม่เกิน35 วัน ก็เก็บกินได้แล้ว แต่ถ้าเป็นฤดูร้อน ร้อนจัดเลย มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภาอยู่ประมาณ3 เดือนเนาะอาจจะมีทั้งฝนแล้วก็ร้อนจัด วัสดุของเราอาจจะแห้งเร็ว มันก็เลยมีเทคนิคอีกนิดนึง นะคะ ถ้าหน้าหนาวสามารถวางได้เลยตลอดนะแต่ถ้าเป็นหน้าร้อน ฤดูร้อน 2 ถึง 3 วันแล้ววันที่ 4 5 6จะใช้ รู้จักสแลนไหมคะ
มุมเสลน
มุงสแลน เราจะใช้ที่สแลนที่ 80% 80% ต้นกล้าเขาต้องเริ่มปรับสภาพ เพราะถ้าเกิดเขาออกจากกล่องแล้วมาเจอแสงแดด แล้วไปเจอหน้าร้อนไปเจอแดดเลยเป็นไงคะ
ตาย
ไม่แน่นอนตาย
มักหมา
นะฉะนั้นเราต้องปรับสภาพเขาเหมือนคนถ้าจะบอกว่าต่างประเทศก็ไม่ได้เพราะเราไม่เคยไปต่างประเทศแต่ถ้าเป็นดรีมเวิลด์เคยไปเที่ยวในห้องน้ำแข็งเขาไหม เล่นหิมะเขาอะค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปเราต้องปรับอุณหภูมิออกมาก็ต้องปรับใช่ไหมคะ
ปลูกไหม
ถ้าไม่ออกมาถ้าไม่ปรับเป็นไงคะ เรานี่แหละจะปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ฉะนั้นเหมือนกันค่ะ สลัดช่วงฤดู มีนาเมษาพฤษภาเนี่ยเหมือนกันฉะนั้นวันที่4 5 6เนี่ยจะใส่ที่สแลนที่ 80% แล้วก็วันที่ 7 8 9 ใช้สแลนอยู่ที่ 50% หรือ 60 ก็ได้แล้วแต่เราหาซื้อได้ หลังจากนั้นก็คือวันที่ 10 จนถึงวันที่ 17วันที่ 20 วันที่ 20 ก็จะเป็นอันนี้ไม่ใช้มุงสแลนละ ปล่อยให้เขากลางแจ้งเลยพร้อมที่เขาจะต้องไปลงแปลง เขาก็เลยต้องรับแดด 20 รับแดด 50 รับแดด 100% อันนี้สำหรับฤดูร้อนนะแต่ฤดูหนาวเราก็วางได้เลยเนาะ นั้นก็ง่ายเองทีนี้ พอปลูกแล้ว แล้วดินปลูกเราเป็นยังไงอ่ะ ดินปลูกเรา วัสดุดินปลูกเราก็จะใช้ในเรื่องของ ดินร่วนจะใช้กี่ส่วนดี ถ้าเราลงแปลงจะใช้ดินอยู่ที่1ส่วนปุ๋ยมะพร้าว1ส่วนขี้วัว ครึ่งส่วน แตกต่างกันนะคะ แตกต่างกันนะ ดินร่วน1ส่วนปุ๋ยมะพร้าวหรือแกลบก็ได้หรือมะพร้าวสับก็ได้ ขึ้นอยู่กับวัสดุที่เราหาง่ายนะคะ ใช้1ส่วน1ส่วนแล้วก็ครึ่งส่วนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็เอาใส่ในแปลงหรือใส่ในกระถางก็ได้ใส่ใน ถุงดำอะไรก็ได้นะคะฉะนั้น เราก็ผสมดินปลูกแล้วก็เอาต้นกล้าเราค่ะ ไปปลูก นะคะทีนี้การดูแลรักษาล่ะดูแลยังไง พี่ดูแลยังไงพี่ไม่กินผัก รดน้ำอย่างเดียวปุ๋ยใส่ไหม ใส่ปุ๋ยอะไรคะ ยูเรียเลย เก่งมาก ทีนี้อันนี้ปลูกผักสลัดมา4 ปีไม่เคยใส่ปุ๋ยเคมีเลยฉีดแต่น้ำหมัก
อันตั้งชัยกล้าเหมือนกันไหม
ตั้งใจกล้าเหมือนกันไหมไม่ต้องใส่ถาดหลุมก็ได้ค่ะแม่แต่เราใส่สมมติอะขันเรานี่ก็ได้ค่ะเพาะก่อน
เพราะ
หรือว่าโรยในแปลงเลยก็ได้แต่
แบบนี้ใช่ไหม
ค่ะแต่อาจจะทำดินแบบนี้ก็ได้ค่ะ เนาะ ทีนี้การดูแลรักษา ปลูกไปกี่วันถึงจะต้องค่อยใส่ปุ๋ย ฉีดน้ำหมัก
มันไก่
ต้องอย่างน้อย7 วันนะคะให้เขาตั้งตัวก่อนให้ระบบรากและปลูกตอนไหนดีที่สุด ปลูกตอนไหนดีที่สุดคะ
ตอนเย็น
ตอนเย็นใครบอกปลูกตอนเช้ามีไหม ตอนเย็นดีที่สุดเพราะอะไรกว่าที่เขาจะเจอแสงแดดเขาได้ตั้งตัวแล้วกลางคืนกว่าจะถึงเช้าอย่างน้อย8 ถึง 12 ชั่วโมงถูกต้องไหมคะเขาก็ตั้งตัวได้แล้วพอเจอแสงแดดมาปุ๊บ ฉันอยู่ได้แล้วอะแต่ถ้าเราปลูกตอนเช้ากี่ชั่วโมงเอง ไม่น่าจะเกิน2 หรือ 3 ชั่วโมงเนาะ เจอแดดปุ๊บโอ้โหฉันยังไม่ตั้งตัวเลยโดนแสงแล้วใบเหี่ยวก็มีใบไหม้ก็มีเนาะฉะนั้นการปลูกก็คือควรจะปลูกตอนเย็นนะแล้วปลูกไป7 วันแล้วค่อยแต่รดน้ำอ่ะรดวันนั้นเลยนะ ดังนั้นตายนะคะงั้นปุ๋ยค่อยใส่หลังได้7 วันแล้ววันที่8เราค่อยฉีดพ่นฉีดแบบไหน วันละกี่ครั้ง ฉีดเช้าเย็นไหม แล้วแต่ความขยัน ถ้าเป็นเครือข่ายที่เราของเราปลูกค่ะเขาจะใช้ใบผักเพราะใบผักมันเป็นยูเรียอยู่แล้วเอาไปหมักฉีดทุกวันก็ได้ แต่ฉีดตอนเย็นตอนเช้าดีไหมฉีดเช้าก็ได้เย็นก็ได้เพราะปากใบมันเปิดอยู่แล้ว มันเปิดปากใบมันเปิดทั้งเช้าทั้งเย็นค่ะแต่กลางวันห้ามไปฉีดนะใบไหม้เลยนะ เพราะนั้นการฉีดพ่นน้ำหมักถ้าตามหลักของนักวิชาการมาพูดเนาะ7 วันครั้ง7 วันครั้งแต่ถ้าเราปฏิบัติคนขยันทุกวันก็ได้แต่อย่าปริมาณเข้มข้นถ้าเข้มข้น ไม่ก็ตายค่ะ ฉะนั้นเราควรจะฉีดแต่ถ้าเป็นที่แปลงอ่ะจริงๆ3 วันครั้ง3 วันครั้งแต่บางทีเราไม่ค่อยได้อยู่15 วันครั้งก็ยังได้นะคะทีนี้ น้ำหมักที่เราใช้เนี่ยรสจืดค่ะรสจืดทำอะไรคะเมื่อกี้ บำรุงดินด้วย บำรุงพืชด้วย ล้างสารพิษได้ด้วย ที่บ้านก็จะใช้ จุลินทรีย์จาปลวก น้ำหมักรกหมู เพราะอะไรไม่ได้ฉีดบำรุงพวกนี้แหละค่ะคือในแปลงของเราค่ะมีทั้งไม้ผลมีนู่นนี่เราก็ฉีดทีเดียวพร้อมกันหมดเลย ใส่ไปใน3 ตัวพร้อมกันเมื่อวานเขาบอกแล้วถ้า3 ตัวฉีดครั้งเดียวดีกว่าไปฉีดทีละครั้งเสียเวลา งั้นเอาน้ำหมักปริมาณเท่ากันเอามารวมกันแล้วก็ใช้ในอัตรา 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะอันนี้ก็คือวิธีการดูแล แล้วตัดผักตัดช่วงไหนดีคะ ถึงเวลาเก็บแล้ว อย่าให้มีแดดร้อนเพราะว่าถ้าผักสลัด เกินถ้า9 โมงไปแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มคายยางออกมา ยางเขาก็จะเหนียวแล้วก็จะขม ฉะนั้นตัดแต่เช้าแล้วก็ล้างน้ำ นะ อันนี้คือเทคนิค ที่เรา ปลูกผักสลัดทีนี้ เรื่องโรคแมลงมีไหมคะ เรื่องโรคแมลงมีแล้วทำไงอ่ะ อย่าฆ่าแมลงเลยโอ้ยตายแล้ว ถ้าเราจะปลูกผักโดยที่ให้เราปลอดภัยในชีวิตเราเราก็ต้องมีน้ำหมักเมื่อวานเรียนมาแล้วใช่ไหม อันนั้นคือเป็นปลายเหตุนะคะเรื่องน้ำหมักต่างๆแต่ที่ต้นเหตุมันคืออะไร ทุกวันนี้ทุกคนตัดไม้ทำลายป่าระบบนิเวศ เมื่อกี้พูดแล้วเรื่องระบบนิเวศฉะนั้นเราควรสร้างป่าสร้างระบบนิเวศให้เขาค่ะโรคแมลงเขาก็จะมาเกื้อกูลกันเองพี่จูนบอกว่าแมลง100 ชนิดมีตัวดีกี่ชนิดนะคะ ตัวดี 98และตัวร้ายมีแค่2 ตัวฉะนั้นเขาจะมาห้ามหันกันเองส่วนมากคนที่สอบถามเข้ามาเนี่ยมันเจอตัวนี้จะทำยังไงเจอตัวนี้จะทำยังไงบางทีเรามีไหมในแปลงมีแต่ด้วยที่บ้านเราสร้างระบบนิเวศมันก็เลยเกื้อกูลกันเอง แต่ถ้าสมมุติเรามีเราก็สามารถใช้น้ำหมักไล่ได้ค่ะ
ของเราปัญหาก็คือมันจะมีมดคันไฟเล็กๆอ่ะที่มันจะชอบ
มดคันไฟเนาะอันนี้ก็หลายๆท่านที่พูดเข้ามา มดคันไฟ ขอถามว่าของเรามีไหมมีอย่างน้อยคือเวลาเพี้ยอ่อนเนาะเพี้ยอ่อนมันมามันจะขึ้นมากับต้นมะเขือใช่ไหมคะ เพราะนั้นลองใช้ ใบขี้เหล็กต้มดูนะคะใบขี้เหล็กต้มพวก
ที่เหลือพวกสะเดา
สะ เดาพวกนี้ค่ะมันเหมือนจะไล่ปลวกด้วย
สะเดา
เนาะแล้วอาจจะไปลองไล่เขาดูบางทีสมุนไพรอะค่ะเรา ทำมันกลิ่นให้เขาอะค่ะใส่ข่าใส่ขิงเข้าไปคือไอ้พวกเผ็ดร้อนด้วยแล้วก็ใส่กลิ่นเข้าไปค่ะ
ใส่พริก หมักลงไปพริก
ก็ลองดูทั้งไล่
หมัก
แมลงไล่พวกเพี้ยพวกนี้ด้วยแต่ถ้าเป็นหอยทาก ลองใช้เปลือกไข่ดูค่ะ เอาเปลือกไข่มาเยอะๆแล้วห่อหนังสือพิมพ์แล้วจุดไฟเผาแล้วก็เอามาตำไม่ต้องละเอียดนะเอาแค่ให้มันบดให้มันเป็นเพราะว่าตัวหอยทากเป็นไงคะ มันตัวบางใช่ไหมเวลามันกระดึบกระดึบไปมันเจอเปลือกไข่ทิ่ม
มันจะมีแบบที่เป็นกลมๆอีกอันนึงอะค่ะ
หอยเวียนเหรอคะนั่นแหละหอยทากมันมีหอยทากหลากหลายชนิดคะ
ตอน่นั้นเราจะทำยังไงเราจะกำจัดมันได้มันเพราะว่ามันชอบกินพวก
กำจัดเหรอคะถ้ากำจัดแม่ทำปุ๋ยหมักเลยค่ะแต่ถ้าอยากจะไล่ก็นี่ค่ะเปลือกไข่
มันเป็นปุ๋ยหมักได้
เนาะทีนี้เดี๋ยวจะให้มาดูวิวัฒนาการของตัวเอง ว่า
ฆ่าสัตว์อีกบาปอีก
อันนี้คือ ยุคแรกๆตอนนั้นไปอบรมที่ฐานธรรมสันป่าตองมาแล้วไปนอนบ้านอาจารย์เจิมจันไดมา ทีนี้ ที่บ้านมีแค่1 ไร่ แม่ก็ลอกบ่อเล็กๆขึ้นมาแล้วบ่อก้นบ่อดินดีหรือไม่ดีคะ ดินโคตรไม่ดีเลย ขุดก็ไม่ได้ ก็เลยต้อง ไม่ติดก็เลยต้องใช้ไม้ไผ่อะค่ะ นะคะ นี้เราก็ใช้ไม้ไผ่อะค่ะ แล้วเราก็ปลูกพืชชนิดเดียวไหม ปลูกพืชชนิดเดียวไหมคะ ไม่เนาะปลูกให้มันหลากหลายตอนนั้นยังเพิ่งแค่ไปกลับมาอบรมกลับมาแล้วก็มาลงมือทำ แล้วเราก็เอามาเพาะกล้า ตอนแรกๆเลยใน1 ไร่เราอยากรวยค่ะ อยากรวยก็เลยลงทุนทำมะนาวศึกษามะนาวมา5 ปีก่อนนะก่อนที่จะมาลงทุน พอไปทำมะนาวปีแรกแจ่มค่ะเงินเดือนไม่ได้ใช้ค่ะใช้หนี้ แต่เงินที่เอามากินคือเงินขายกิ่งมะนาวค่ะเดือนละ 8,000 แต่พอปีต่อมามะนาวราคาลงค่ะกิ่งพันธุ์ขายได้ไหม ไม่ได้ลูกก็ยังขายไม่ได้เลย เราก็เลยพอไปอบรมกลับมาเปลี่ยนความคิดค่ะแต่ก่อนที่จะไปอบรม จะตายมาก่อนค่ะ ก็เลยไปอบรมพอกลับมาค้นพบตัวเองก็เลยมาทำตัวนี้นะ พอจากมะนาวบางต้นมันก็ตาย แล้วก็เอามาปลูกผักสิคะ แต่ใส่ดินสูตรของเราเนี่ยค่ะ นอกจากลงบ่อแล้วเราสามารถเอามาใส่อันนี้เข่งไปเลย20 บาทค่ะ อันนี้ถุงดำค่ะ เพราะอะไรทำไมถึงต้องใส่ถุงดำก็ได้ใส่เข่งก็ได้ ระบบรากของเขาค่ะ อยู่ประมาณแค่15 เซนถูกต้องไหมมันไม่ลึกเลย ฉะนั้นเราใส่ถุงดำ ขนาด7x8 พวกนี้ยังได้เลยนะ ถังเวลาใครจะซื้อไข่ชอบเหลือเกิน ซื้อถังแถมไข่ไม่ใช่ซื้อไข่แถมถัง นะ อันนี้ก็ตอนนั้นก็ทำไปแล้วเอาแบบปลูกประดับได้ด้วยตอนนั้นสอนเอาไปสอนนักศึกษานะคะอยู่แล้วก็ไปสอน อันนี้ยุคแรกๆชั้นวางถังเรายังใช้เป็นไม้อยู่นะ แล้วก็เพาะทีนี้บางคนไปดูงานค่ะ ขี้เกียจปลูกแต่อยากซื้อเลยเราก็ขายค่ะไปขายที่ต้นเท่าไหร่
20
ถูกมากพอให้ค่าดินค่าถุงหน่อยต้นละ10 บาทก็พอเนาะเขาขายกิโลละ100เนาะ ทีนี้หน้าบ้านน่ะมีแค่นิดเดียวค่ะแต่ขี้เกียจดายหญ้าทำไงดี เราใช้หลักห่มดินค่ะ เอาถุงปุ๋ยเก่าๆค่ะ ปูให้หนาๆเลยค่ะหญ้าจะไม่ต้องขึ้นสบายแล้วอีกค่ะอันไหนเรื่องสบายถามค่ะ อันนี้ก็คือกล้าที่เราเพาะนะคะ ยังไงพร้อมปลูกแล้วแล้วก็จะมีสเต็ปของเราไปเนาะ อันนี้คือระบบรากถ้าถึงวันที่20อะค่ะรากเขาก็จะเต็มพอดี เนาะ ก็ อยู่ประมาณนี้ นะ เปล่าอันนี้ขุดมาแล้ว อันนี้หน้าหนาวค่ะ อยากจะให้โชว์ว่าหน้าหนาวอากาศมันดี ขนาดเราหน้าใหญ่แล้วผักใหญ่กว่าหน้าอีก
ทำไมหน้าเด็ก
ตอนนั้น4 ปีที่แล้วค่ะ
ใช้แอปก็บอก
ตอนนี้หน้าแก่เหรอคะ
ตอนแรกคิดว่าเด็กอายุแค่ป .4 ป
อันนี้เมื่อกลางคุยเรื่องเพลี้ยใช่ไหมคะ น่ากลัวมากเลยค่ะเพลี้ยพวกนี้ค่ะ เพลี้ยเนี่ยขาข้าแมลงข้ามไม่ได้นะคะ เนี่ย หน้าตาคุ้นๆใช่ไหมคะ เห็นผักเราเป็นไม่ได้บินไปจับเลยค่ะ แล้วก็จะเพลี้ยอะไรก็เพลี้ยไปค่ะ ไม่เพลี้ยไปเนาะ ก็สามารถปลูกทั้งในดินทั้งยกแคร่ยกแปลงได้นะคะ อันนี้ก็ของเครือข่ายที่เขาไปเรียนรู้กับเรามาแล้วเราเขามาทำ เขาสวยมากค่ะมีคนถามว่าคนที่เขาเป็นมาเรียนรู้ด้วยแล้วทำงานสวยงามกว่า เสียใจไหมไม่เสียใจค่ะดีใจค่ะเพราะว่าเขาผ่านแล้ว เนาะ การทำแปลงทำแบบไม้ก็ได้ให้ปลูกป่า5ระดับเอาไม้มาปลูกอย่างนี้ทำแค่แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือใครจะปลูก เอาถุงแสนดีก็ได้แต่ถ้าจะประหยัดสแลนดำก็ได้ค่ะถูกกว่าเยอะนะคะ อย่างนี้ก็ได้อันนี้ยุคแรกๆที่มีเวลาใส่ใจเขาค่ะ จะปลูกลงแปลงก็ได้ ระบบน้ำก็วางเลยแต่ปัญหาของตรงนี้ถ้าหน้าฝนเป็นไงคะ แฉะอยู่แล้วค่ะรดน้ำไม่ใช่หน้าฝนก็แฉะค่ะแต่ถ้าฝนตกกระหน่ำติดต่อกัน ลงแปลงแบบนี้ โรคเชื้อราถามหาเร็วมาก แต่ถ้า ยกแปลง แบบนี้ น้อยกว่า แล้วก็ถ้าเราไม่ทำเยอะ คนที่มีอายุค่อนข้างมาก ก็จะทำงานง่าย
เอาบ่ได้
ไม่ต้องไอ้นี่เนาะ
เอาบ่กิน
แต่ถ้าแบบเนี้ยเราก็จะเวียนอย่างน้องชายทำน้อง6ไร่เนาะก็จะเวียนเป็นเฟสเป็นเฟสไปแล้วก็ปลูกพืช ตระกูลถั่วเพิ่มไนโตรเจนให้กับดินนะคะ ระบบน้ำเขาก็จะทำเป็นระบบ พ่นหมอกเลยให้น้ำเช้ากลางวันเย็น
ถ้าฝนตกนี่ไม่ต้องรดน้ำ
ไม่ต้องรดน้ำแล้วก็ตามโรคมาด้วยโรคค่ะ แบบนี้นะคะแต่ปัญหาของหน้าร้อนก็คือต้นจะเล็กลง ราคาก็จะสูง เนาะ อันนี้คือ ถ้าปลูกใครอยากจะเก็บเมล็ดพันธุ์เองไหม อันนี้เก็บมาแล้ว3 ปีค่ะจากเมล็ดผัก อาจารย์จงทนายบอกว่ามันเป็นกระป๋องนะแล้วในกระป๋องมันจะมีเมล็ดตอนนั้นเรายังไม่รู้จักเราก็ยิ้มอย่างเดียว
มีบ้านแม่มีเยอะเลย
ค่ะเรายิ้มอย่างเดียวจนเรามาปลูกค่ะเราถึงรู้แล้วว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้ ปีแรกค่ะเก็บไม่เป็น
ปิวไป
เราก็เอากระสอบค่ะผ่าแล้วก็ไปลองตรงต้นมันแล้วก็ใช้กรรไกรตัดทีละช่อทีละช่อที่มันแก่ โอ้โหอยู่1 เดือนค่ะ ตอนเย็นพอมาปีที่2ทำไงดีว่าเราก็บอกอ๋อเคยเห็นแม่เก็บผักชีแม่ปล่อยให้มันแก่หมดเลยแล้วก็ปล่อยแบบนั้นหลังจากนั้นมาสบายค่ะ แล้วรอเลย6 เดือนค่ะถ้าหน้าฤดูกาลที่เก็บจริงๆจะอยู่ที่เดือน กุมภากับมีนา แต่เราต้องเริ่มเพาะกล้าตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกาค่ะ จะทั้งหมด6 เดือนก็คือครึ่งปีเนาะ จะเก็บไหมครึ่งปีเลย เก็บได้นะคะ อันนี้คือเมล็ดของเขาเป็นแบบนี้นะคะ ในหนึ่งกระป๋องเนี่ยเพาะได้ตั้งหลายเมล็ดแล้วพอหนึ่งเมล็ดเป็นหนึ่งต้นได้อีกเป็นพันพันพันหมื่นหมื่นเมล็ด นะคะ อันนี้ก็คือใน1ไร่ของตัวเองก็จะมีบ่อเล็กๆอยู่ต้นนึงบ่อหนึ่งแล้วก็ต้นไม้ล้อมรอบหลายๆคนไปดูงานทำไมไม่ตัดต้นไม้ออกพอน้ำไม่ดูดน้ำในบ่อหรอ ไม่นะคะต้นไม้เมื่อกี้พูดแล้วคืออะไรคะ กักเก็บน้ำให้เราได้ด้วยเนาะแล้วก็ปลูกอันนี้ก็คือป่ามะนาวตอนนี้ก็ปลูกแทรกเข้าไปหมดแล้วอันนี้ก็คือฐานบัญชาการ ของตัวเองอันนี้ก็คือเป็นโรงเรือนแต่ตรงนี้ก็เป็นโรงน้ำหมักที่ไว้แปรรูปนะคะข้างนู้นก็เป็นบ้านเนาะมีพื้นที่ทั้งหมด2ไร่แต่ทำเกษตรตรงนี้ใน1ไร่แต่ทำยังไงให้เกิดรายได้ ให้ตัวเองตอนนี้อยู่ได้แล้วค่ะเอาเลขกลมๆสำหรับคนค่อนข้างมีอันจะกินไม่ได้มีฐานะมากนะคะก็จะได้อยู่ประมาณที่ 3-5,000 เนาะ ใน1ไร่นะคะเราก็จะปลูกอันนี้ก็เพิ่มเฟสเริ่มเอาใช้เหล็กมาเนาะเพราะไม้ของเราเราปลูกป่าเยอะไม่ได้นะมะกอก2ต้นนี้ได้ปีละ 2,000 ถึง 3,000 บาท มะกอกตำส้มตำมะกอกดอ ดอเป็นยังไงคะ มะกอกดอคืออะไรคะ
ดอก
ออกก่อนคือทวายนั่นแหละ ไม่ได้ไปเยี่ยมย่าจ้าจะคะจะมีลูก พอแปลได้ไหมคะ ไม่ได้ไปเยี่ยมย่าเลยไม่ย่าเลยมีแต่ลูกพอเราคลอดแล้วก็ลูกต่ออะไรเงี้ยค่ะอย่างนั้นเลยค่ะปีละ 2,000 ถึง 3,000 ลูกละบาท ร้อยละ60 100 ลูกละ60 บาทนะแล้วเขาสั่งจองกันเต็มเลยค่ะเพราะอะไรมันอร่อย นะแล้วก็ปลูกพืชให้มันหลากหลายมีทั้งไม้สูงไม้กลางเตี้ยเลียดินหัวใต้ดินหมดเลยแล้วเราก็เอาในพื้นที่ของเราอะค่ะ เอามาแปรรูปทำให้เกิดมูลค่าสุดท้ายพอเราสร้างระบบนิเวศเรื่องหนอนแมลงมันมาห้ามหันกันเองแต่ถ้ามันมีหนอนโดนกินผักไปผักเราเราก็ทำด้วยวิธีการเขตกรรมก็คือใช้มือกระทำของเขาเลย ไม่บีบบี้ก็ถ้าพูดแรงหมอก็ตกใจแล้วก็เก็บหนอนนะคะไปให้ไก่ให้ปลาเรากินได้เนาะเกื้อกูลกันค่ะ ดังนั้น อันนี้ถ้าเราทำหลายๆท่านที่ถามเข้ามาเนี่ยเราก็เลยตอบไม่ได้เพราะเราสร้างระบบนิเวศให้เขา ดังนั้น วันนี้ก่อนที่จะไปสร้างระบบนิเวศเดี๋ยวเราจะให้ลงมือปฏิบัติจำกลุ่มตัวเองได้ไหมคะ ได้เนาะงั้นอุปกรณ์เราเตรียมไว้ให้ ข้างหลังแล้วใช่ไหมคะ ข้างหลังแล้ววันนี้ตอนเช้า5กลุ่มก่อนนะ เราทำวิธีการเพาะกล้าค่ะพอเพาะกล้าเสร็จเราจะไปปลูกผักค่ะจัดเลยค่ะแต่ละกลุ่ม ไปทำเลยค่ะรับอุปกรณ์กับน้องโน้ตนะคะ ส่วนส่งตัวแทน มารับเมล็ด ไม่ใช่เมล็ดมารับเพาะกล้านะคะ
ทำหลังห้องได้ไหมคะครู
ทำเสร็จไวเราก็ได้เลิกไวนะคะวันนี้
สมาชิกเอาอุปกรณ์เลยครับ
ใส่กล่องก็ได้ ไม้จิ้มฟันอยู่ในนั้นแล้วค่ะ
อยู่ฝั่งนี้ครับ
เอามาหลังห้องก็ได้นะคะแล้วอุปกรณ์แล้วมาทำหลังห้องกันนะคะ อ้าวยังไม่ได้ กลุ่มไหนยังไม่ได้มันต้นเมล็ดพันธุ์มาเอาทางนี้นะคะ
แดดจ้าบน
ส่วนไม้จิ้มฟัน ก็อยู่ในถุงนั้นนะคะ
เพราะว่าลูกตาไม่ค่อยดี เดี๋ยวจะไปจิ้มดอกเนี่ยใบเป็นหัวหัวเป็นราก
เราจะมาแล้วเอามาทำหลังห้องได้นะคะ จะได้ไม่ต้องร้อนไปร้อนทีเดียวคือตอนไปทำดินปลูกนะคะ ผสมก่อนนะคะ
แย่งกันไปเอาไปจิ้มยาว
การตวงของเราก็จะใช้กำมือเรานี่แหละ
เอาตรงนี้ได้ไหมคะ
ได้หมดค่ะแต่ขอถ้ามันเปื้อนก็เก็บให้นิดนึงนะคะ
เอามาทำในร่มได้ไหม
ก็ทำในร่มค่ะ
ไม่ได้ กูจะได้ตาม
ใช้ผสมคลุกเคล้าแล้วก็ เอาใส่ถาดเลยค่ะ
นี่เอามาทำ ทำให้ดูเลย
เดี๋ยวกลุ่มไหนเสร็จแล้วเดี๋ยว จะเดินดูให้นะคะว่า
เดี๋ยวเราทำให้ดูนะคะมาดูนะคะกลุ่มเริ่มเรานะคะ
ไม้จิ้มฟันได้ยัง
เดี๋ยวแม่เราไปเอาดิน แม่เราไปเย็นเราถนัดเราถนัด เดี๋ยวอยู่เอ้ยเราสุดยอด โอ้ยคุณชื่อเลยคุณแม่สู้
กลุ่มไหนเสร็จคลุกเคล้าแล้วก็เอาดินใส่ถาดนะคะ
แม่สู้ๆเดี๋ยวดูให้
ไม่ได้ใช่ไหมหนู
แม่ย่าลูกแม่ตบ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 ให้เด้อ
เอาลงกับพื้นเลยก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะไป
จริงๆถ้าเราร่อนมันจะไม่มีพวกนี้
อันนี้เดี๋ยวเอาอันนี้เอาหัวลงเลยใช่ไหม
เอาดินใส่ถาดก่อนนะคะใครใส่ถาดเสร็จแล้วบอกด้วยเดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูไม่งั้นก็ให้จิตอาสาค่ะช่วยเข้าไปดูด้วยคนที่เคยเรียนรู้แล้วนะคะ
แม่กับลูกชิเบิ้ง
ค่ะทีนี้เราจะดูเลย ให้ไปแล้ว ค่ะทีนี้ถอนหญ้า ค่ะ ถอนกล้านะคะ ถอนมาแบบนี้แล้วเราก็จะจับตรงกลาง แล้วก็เอาไม้จิ้มฟัน มาบอไปนะคะ ใช่เดี๋ยวรดน้ำเหมือนมันก็ขึ้นมาเองค่ะ เอาลงกับพื้นเลยก็ได้ค่ะหรือว่ายังไง อ๋อเปิดฝาไม่ลองเปิดฝาก่อนไหม ถ้าเราร่อนมันจะไม่มีพวกนี้เนาะแล้วที่บอกเทคนิคไปแล้ว เราจะพักก่อนเอาลองลงไป เอาลงไปก่อน
อันนี้ของโคกค่ะ
ค่ะ เราก็ถอนเนาะทีนี้การถอนนะคะ เราก็จะจับตรงต้นแล้วก็ถอนไป ไม้จิ้มฟันแบบนี้ เราก็จะไปได้เลย โอเค ใช่แค่นั้นค่ะแล้วเราก็ถอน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 วางวางวางแล้วก็ค่อยกดกดกด โอเคไหม ไม่เป็นไรได้พอได้อยู่ ไหนกลุ่มไหนทำแล้วคะ
อันนี้ทำเสร็จแล้วขอกลับบ้านนะคะ